สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้เจอลุงเสือขาย น้ำอ้อยนะครับกำลังคั้นอยู่ตรงนู้นนะครับตรงบ้านเดือ ตำบลผือใหญ่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำอ้อยลุงเสือแล้วก็ดูการขายน้ำอ้อยของลุงเสือเป็นหมอแคนผีฟ้านะ นะครับ ไปดูการคั้นน้ำอ้อยด้วยนะครับน้ำอ้อยแก ทำเองนะครับ เราก็ผ่านมาจากบ้าน หนองม้าไปถ่ายลำอ้อมานะครับก็เลยเห็นระหว่างทางก็เลยจอด ทีแรกว่าจะจอดตรงนี้เลยมันจอดรถไม่ได้นะก็เลย เลยมานิดนึงนั่นนะครับกำลังมองอยู่ ตรงนี้เลยบ้านเดือนะครับ หน้าปากซอยโอ้ยังมองมองสวัสดีครับ ไม่เห็นสวัสดีครับ โอ้ <laughs> มาแต่ไสครับนี่
ผมกำลังออกจากบ้านผมว่าสิไปหนองคู่ครับ
โอ้ครับน้องขั้นแล้วบ่
ท่านใส่กวดบ่ท่าน
โอ้บ่ทันบ่สี่สี่ขั้นอีกบ่
อ่า คันก็ใส่กวดแล้วก็สิคันต่อ
โอ้ขอเบื้องต้นขั้นได้บ่
ได้ได้ได้
ครับผม
รอสักครู่
คั้นคั้นใหม่ๆสดๆนะครับ
ครับ
โอ้นะครับจาก นี่แรงอ้อยไม่ได้ใส่ครับลุง
มาที่บ้านเลยครับปลูกที่บ้านเลย
โอ้เราปลูกเองนะครับอ้อยปลูกเองนะครับ คุณลุงเสือหมอแคนใส่เองหมอแคนผีฟ้านี่นะครับในตำบลผือใหญ่
ตอนนี้งานไม่มีก็เลยมาหันมา
โอ้ครับครับ
ขายน้ำอ้อยต่อ
ครับ อันนี้มันได้อยู่ป่ะครับอันนี้ได้ป่ะไอไอโต๊ะที่ว่าบางหันนะได้บ่ได้ตรงนั้นบ่พ่อเนาะ
ตัวใดครับ
โต๊ะโต๊ะที่ว่าบางหันได้เหยื่อบางหันเนาะ
นี่ครับ
เออ
นี่
เอา
เดี๋ยวจะคั้นให้ดูอ่ะ
อ่าไปไปดูประการคั้นน้ำอ้อยครับ คุณยายสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับครับพอดีเห็นคนขายน้ำอ้อยก็เลยมาแวะซื้อ มาแต่ทายอ้อบ้าน บ้านน้องหมาครับ ครับ อืม นี่ครับมีการมีงานอยากได้อ้อยใหม่ๆสดๆ ฟัง คั้นใหม่ๆ อ้อยพันธุ์หยังครับลุงนี่
สุพรรณห้าศูนย์
สุพรรณห้าศูนย์เป็นยอดยอดฮิตของ
ของในในประเทศเลยอ่ะ
ในประเทศเลยที่ว่า
ไปที่ไหนก็ดังมาก
กิน กินอืมนะครับ เปลือกอ้อยกำลังออกทางนี้นะครับ ใหม่สดปลูกเองนะครับวิ่งเองขายเอง
ปลูกเองครับ ขายเองตัดเมื่อเช้าตัดเมื่อเช้าก็ให้หลานช่วยทำแล้วก็ออกมานี่
ขายไป โอ้
เมื่อวานนี้ไปขายอยู่ที่บุญบั้งไฟก็ไม่ได้ขาย
ทำไมครับ
คนมันกลับก่อน
โอ้ครับ
บั้งไฟ
นี่ครับอ้อยใหม่ๆสดๆปลูกเองนะครับ ขายระหว่างหมู่บ้านแต่ว่าบ่ได้มีจุดเป็นบ่ไม่ได้มีจุดว่าขายตรงนั้นตรงนี้เป็นหลัก
ไม่ไม่ช่วงนี้มันยังไม่เป็น
ไปในตำบลผือใหญ่นี่วะ ในตำบล
ไปไปเรื่อยๆตอนนี้ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆในเขตโพธิ์ศรีสุวรรณนี่เนาะ
ครับผม
เอาละครับ น้ำอ้อยสด สดใหม่นะครับ ขวดละสิบบาทขวดใหญ่ยี่สิบ
ขวดละสิบบาท
แบบแก้วยี่สิบนี่น้องๆหนูซื้ออ้อยหรือเปล่านี่
ครับผม
ซื้ออ้อยหรือเปล่า อ๋อซื้อน้ำน้ำหวานนะรอรออยู่นะครับ เบอร์โทรของลุงเสือ ศูนย์เก้าสามนะครับ
เบอร์เบอร์นี้ระงับใช้แล้ว
เอ่อ อ้าวแล้วครับใช้แล้วเอาเกือบแล้วเกือบแล้ว
เอาเอาเบอร์นี้กว่า
เบอร์เบอร์อ่าเบอร์โทร ใครสนใจ อยากได้อ้อยนะครับไปเลี้ยง เลี้ยงเพื่อนฝูงหรือว่าเอาเป็นของฝากเนาะมันเก็บได้จังมือครับ
มีมีเก็บได้อยู่สามวันครับเป็นเป็นอ้อยสด
สามวันนะครับ อ้อยสดอ่ะเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรเนาะ
ครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์
สามสี่หกหก
สามสี่หกหกไม่ใช่ขายแต่อ้อยนะครับติดต่อหมอแคนก็เบอร์นี้เลย
ครับยินดี
ตอนนี้ จากหมอแคนก็จะผันตัวเป็นหมอหมอกลองนะครับมีงานแรกแล้วที่บ้านผือเมื่อกี้ผมไปได้ได้ฟังแล้ว นะครับผม ตัดต่อบ่ทันแล้วอยู่ผมสิลงคลิปให้อยู่นี่มื้อนี้ละ
<laughs> ก็ยังว่าไม่ทันเห็น
เออผมสิลงมื้อนี้แหละครับตัดแล้วแล้วแต่บ่ทันได้ลงนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรา ชิมน้ำอ้อยของลุงเสือนะครับ เดย่ายเพิ่นไปลำ ลำอยู่ที่บ้านบ้านน้องสองห้องดิ เออเพิ่นแต่บ้านพื้นนั่นเพิ่นก็ลำอยู่ ยายเพิ่นแต่งตัวงามๆงามกว่าหมู่ เพิ่นใส่ผ้า
บ่พอบ่พอยายสีเราไป เราไปหาเห็ดบางหนึ่งหันที่ที่เพิ่นเว้า
ว่า
ยายหนูบ้านน้องปันผือกระทายเอานั่นล่ะ
ครับ
บ่ที่ที่
เออ
เออตอนนั้นก็น้องสาวก็อยู่บ้านพูนอยู่บ้าน
ที่
อืม
อ๋ออยู่บ้านช่องหอ
ที่ว่าเพิ่นเว้าเว้าภาษาสวยกับอยู่อยู่งานมันสองห้องนั่นนะเพิ่นบ่อยู่
อืม โอ้ครับ ครับ
เออ
ยายเพิ่นใส่ตัวใส่ตัวดีได้เพิ่นใส่สูทพื้นเมืองเพิ่นเพิ่นว่าคันเพิ่นบ่ใส่สูทพื้นเมืองนี่เพิ่นบ่ลงเพิ่นว่า อืม
ยายนี่ก็ไปลำโพนบ้านผือเพิ่นกระทายเอาคือกัน
โอ้ครับ ได้อยู่มื้อมื้อนี้ล่ะสิลงเดี๋ยวกลับไปนี่ครับ
แล้วก็ยังบอก
ครับว่าท่านเห็น
เขามักแบบนี้เขามักผ้าพื้นเมือง
อืมผมก็มักคือกันเด้มันงามนะ
วัน เมื่อวันที่ เท่าไหร่ก็ไปบ้านน้องเล็ก
เออผมผมบ่ว่างครับมื้อนั้นพอดีเพิ่นมาแต่กรุงเทพก็เลยไปติดลุงเสือบอกไว้อยู่ผมผมติดงานนะ
สองสามมื้อ เออ ก็ก็สิยังอยู่งานหนึ่งบ้านน้องเล็ก
มื้อใดครับ
วันที่สิบห้า
โอ้ที่ห้าสิบห้ามิถุนา
เดือนหน้านี่ครับ
โอ้ครับ ดูอ้อยเครื่องของลุงเสือนี่ใหม่นะครับใหม่เอี่ยมเลย
ครับ
สะอาดสะอาดเลยข้างในนี่สวยงามเลย เครื่องปั้นอ้อยนี่แพงป่ะครับลุงเสือ
ผมซื้อมาหมื่นห้าครับ
หมื่นห้าเป็นมือหนึ่งเลยเป็นบ่
หมื่นหนึ่งครับ
โอ้ครับ ดูนะครับใหม่สดนะครับนี่ คือเอาไปแช่เย็นได้เลยนะเพราะว่า
ได้เลย
อ้อยลุงเสือคั้นใหม่นะครับ บอกน้ำอ้อยแบบคุณภาพในย่านบ้านเราเลยนะครับโพธิ์ศรีสุวรรณ ลุงเสือ บอกกันไว้แล้วว่าถ้าเจอแยกโพธิ์ศรีจะไปถ่ายแต่ว่าตอนนี้เจอที่บ้านเดือก็ดีเลยถือเป็นโอกาสอันดีได้
เพิ่งจะออกจากบ้านว่าจะไปที่งานบุญบั้งไฟว่า
บ้านไหนครับวันนี้ครับ
บ้านหนองคูใหญ่
น้องคูใหญ่โอ้ทั้งบึ้งบุญตัวนี้
แมนครับบึงบูร
โอ้จุดวันนี้เหรอบ่ไกลน้องคูใหญ่ก็ตรงเฮาเราตั้งทางไปเขื่อนราศีไง อืม
ก็เลยส่งเลงไปก็
เออตรงร้านกาแฟเราเนี่ยมันน้องครู เออร้านกาแฟที่เคยไปกินนะ
อ่าแล้วที่ร้านมีร้านกาแฟอยู่นะ
โอ้ลุงเสือ ครับ
อันนี้เป็นเอามีดปอกเอง
ปอกเองเราเองนี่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 อ้อยนี่ที่ที่มาจากสวน
ใช้กีวีใช้กีวี บอก
นี่ อ้อยที่คุณลุงเสือมาจากสวน
ที่ที่ดำๆเนี่ยมันก็จะตัดทิ้ง
อืม
ลงสับออกใหม่
ต้องสับออกก็จะแบบนี้ ตัวอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ปลูกเองขายเอง
เองครับ
วิ่งเองนะครับ
หรือใครอยากได้พันธุ์อ้อยก็ติดต่อได้
โอ้พันอ้อยก็มีนะครับนี่
ครับผม
นี่ตัวแช่เย็นก็มีนะครับนี่โอ้เป็นปั่นไม่ทันได้อ้อยปั่นไม่ทันเนี่ยเพิ่งออกจากบ้าน
หมดแล้ว ปั่นไม่ทัน
อ่าเบอร์โทรของลุงเสือก็อยู่ด้านหน้านะครับหากใครอยากทานน้ำอ้อยอร่อยเนาะดื่มน้ำอ้อยอร่อยสดชื่นก็ โทรไปให้จอดหน้าถึงหน้าบ้านเลยนะครับลุงเสือก็ยินดีไปให้บริการแต่ว่าให้ซื้อหลายๆขวดนะครับถ้าวิ่งไปสิบกิโลอย่างนี้ก็ไม่ไหว
<laughs>
<laughs> พูดพูดบอกเผื่อไว้ <laughs> เดี๋ยวว่าอันน้ำอ้อยเนี่ยขวดนึงมันแลนไป <laughs> กลัวจะไม่คุ้มนะ
มาบันมือขังแล้วพอแห้งเนาะมาถึงบ่ได้ค่าน้ำมัน
ไปอยู่บ่ เพิ่นไปอยู่บ่
บ่ว่าคันแล่นไปแล้วไปหมดทั่วบอนนั่นล่ะ
โอ้ครับครับครับ ครับผมก็เอาให้มันติดต่อประสานงานว่าผมอยู่จุดนี้ไม่เกินกี่กิโลส่งได้หนูก็สิมีของเพิ่นละเออ
ช่วงนี้งานก็จะหมดก็จะเหลือเข้าพรรษาถ้าจะใครอยากได้ติดตามโรงทานก็ติดต่อได้
ติดต่อทำโรงทานเนาะต่อไปก็จะเป็นงานสังฆทานถ้าเข้าพรรษา
ครับผม ครับผม
บ้านเราจะมีงานสังฆทานก็เป็นร้อยขวดสองร้อยขวดได้
ได้ได้
อืม
ตอนนี้อ้อยเยอะแล้ว
ก็เยอะแล้วนะครับหน้ามันฝนตกมาเนาะ ผมชิมได้เลยไหมครับเอาแบบไม่ต้องเย็นนี่
ได้แต่แต่ไม่เย็นนะ
ไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรครับชิมได้เลยจะได้เห็น ให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยนะครับว่า สดใหม่กลิ่นรสมันเป็นยังไงจะได้บอกท่านผู้ชมได้นะครับอ่า
อ่าอย่างนี้ตัวผมจะให้ชิมจะให้ชิมที่แก้วเลยมันจะได้ใส่น้ำแข็งเย็นๆซะหน่อย
โอ้หอม หอม เรียกว่าอ้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าออกจากเครื่องตรงนี้เลยนะครับ
ของแท้เลยนะครับไม่ไม่ไม่มีผสม
แล้วก็หอม อืมหอม อืม ไม่เย็นก็อร่อยเพราะว่ามันเป็นอ่ามันเป็นธรรมชาติดีอีกแบบเพราะว่าปกติผมก็ไม่ค่อยได้ดื่มน้ำเย็นอยู่แล้ว นี่ก็โอเคนะครับสำหรับอ้อยลุงเสือมันหอม หวานไม่มากนะลุงเสือเนาะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
แต่ว่าพอดีเลยใครที่ สาย healthy เนาะสายสุขภาพ เออคือสิมักอยู่บ่หวานแห้งนะ อืมนะครับมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะครับพ่วงข้างแบบนี้นะครับมีหลังคาด้วย ขยันจริงๆครับลุงเสือสุดยอดดีๆครับ ตีกลองเป่าแคนไดเบิร์ดทุกกระบวนท่านะครับ
หมดทุกอย่าง
ไดเบิร์ดทุกอย่างเลย
แต่ฉันจนน่าจ้อยหมดล่ะ
จอยเบิร์ดตีเพิ่นไปพอเขาผ่อน
พักผ่อน
เพิ่นไปพอเขาผ่อนเพิ่นกับบ่ได้เป่าแคนเด้เพิ่นกับไปผ่อนให้เขาน่ะโอ้สุดยอดดีๆเด้เพิ่นนี่ อืม
เวลาว่างที่มันเป็นช่องเวลา
ครับ อืม อืมโอ้ดับกระหายได้ดีร้อนๆแบบนี้นะครับ มันมันมีตลอดปีป่ะครับลุงเสือครับ มีตลอดปีไหมครับ
อ้อยนี่บอกครับ ได้ได้เลย
ได้ตลอดปี
ตลอดปีแล้ว
นั่นออเดอร์มาเลยนะครับเบอร์โทรที่นั่นแหละที่ผมขึ้นให้แล้ว
อ่าตัวนี้ให้น้องฟ้าครับ
น้องฟ้านะครับโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อืม
เย็น
อืม อ้าวเราจะได้
อืม
อืม
หวานไม่มาก
หวานไม่มากดีเลย อืม สุดยอดเลย น่ะเราได้มาชิมแบบรสชาติ อืมให้เฟื่องฟ้าชิมนะครับ อร่อยชื่นใจนะครับ เพื่อน
ใส่น้ำแข็งไปแล้วเป็นยังไง
หวานเย็น
drop ลงไหม
ไม่หมดแต่แต่ก็หวานไม่มาก
หวานไม่มากเพื่อนก็ชอบหวานไม่มากเหมือนกันนะครับอืม
ธรรมชาตินะ
ลุงเสือก็จะเดินทางไปบุญบั้งไฟบ้านน้องครูใหญ่นะครับที่อำเภอเมืองบูรนะครับนี่กำลังออกสตาร์ทจากบ้านมาประมาณสักหนึ่งกิโล นะครับจากบ้านอภพลมาบ้านเดือนะครับ ก็จะ เดินทางต่อนะครับ
ยังไงยังไงก็มาเจอกันแล้วก็เดี๋ยวจะให้มือกล้องอีกสักแก้วหนึ่ง
โอ้มือกล้องนี่มาจากกรุงเทพนะครับคุณลุงเป็นทีมงานของผมเองครับ
ขอบคุณมากที่ครับ
นิคมออนทัวร์
ที่มาเจอกัน
ผม ยังซื้อตัวไม่ได้ครับงานเขายังเยอะอยู่ผมจะเอามาถ่ายลุงเสือนี่แหละเขายังไม่ติดงานเป็นมือกล้องโปรของผมเลยไม่ให้น้อยใจนะครับลุงเสือ entertain ดีมากเหมือนเหมือนอารมณ์หมอแคนเลย รักทุกคนนะครับ หมอแคนก็ต้องลงพร้อมกันแต่เป็นลาคุณเป่านี่นี่นี่อารมณ์หมอแคนเลยอืม หมอแคนก็รุ่นอาจารย์นะครับเอาไม้กวาดยังทำอยู่นะครับไม้กวาดก็เบอร์ที่ผมขึ้นให้เออ
ทำทำครับทำไม่กวาดก็ยังมีอยู่
เบอร์เดียวกับ ลืมแนะนำไม้กวาดมีหลายเฉพาะอาชีพที่ที่ติดต่อได้โดยตรงก็คือมีอ้อยมีเป่าแคนแล้วก็มีไม้กวาดไม้กวาดทางมะพร้าวไม้กวาดขนอ่อนก็เป็นของหมอแคนเสือนะครับผมไปทำคลิปไปแล้วนะครับที่บ้านนโพน ราคาย่อมเยาติดต่อไปขายได้แล้วก็อยากให้ส่งไปทางออนไลน์ก็ได้ไม้กวาดนะครับของลุงเสือนะครับ อ่าวันนี้ก็ได้ถือว่าได้มาชิมน้ำอ้อยสดๆนะครับ ลุงเสือพอดีเลยโอกาสเหมาะนะครับนี่แหละครับเรามาแบบ
คน อย่างนี้แล้วคนเราวาสนาเจอกันบ่อย
มันต้องกันนอกต้องกันเรื่อยนะครับผม
<laughs>
ผ่านมาเจอพอดี
อ่า เรียบร้อยนะครับต้องขอลาลุงเสือพ่อลุงเสือต้องเดินทางต่อ
ขอบคุณมากครับ ไม่ไม่นึกว่าไม่นึกว่าจะมาเจอกันเนาะ
เนาะ
เออ
เออสมพงษ์สมพงษ์
ยังไงก็ไม่รู้
ครับผม
ที่แรกว่าจะเดี๋ยวเจอที่ไหนจะไปถ่ายให้ บดีบังเอิญมาเจอที่วัดบ้านเดือ
โอ้ก็ไม่ผิดคำพูดนะเราก็ไม่ผิดคำพูดเนาะ
ใช่
เออครับผมครับผมเอาวันนี้
ขอบคุณมากครับ
วันนี้ก็ขอลาลุงเสือไปตรงนี้เนาะเพราะว่าลุงเสือก็จะเดินทางต่อขอบคุณครับลุงเสือครับ
ครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณมากคัรับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
คร บ ขอบคุณ ครับขอบคุณครับขอบคุณยายๆด้วยนะครับทางนู้นนะครับนู่น
ใหม่ด้วยใหม่ด้วย
ขนาดเพิ่นอยู่ตั้งนู้นเพิ่นยังใส่ชุดพื้นเมืองอยู่เลยนะครับ <laughs> ชุดสวยชุดสวยครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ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 ผมขอบคุณครับ
ใหม่ใหม่ด้วย
ครับครับ ครับผมครับครับครับ
ขอบคุณมากครับ